เอาไม่ใหญ่กินบักยางก็กินยั่วๆซั่วๆให้คนอยากนำแน่ติล่ะ ยกไปเบิ่งดูบักยางน่ะ เฮ้ย
อันนี้ดิ
<laughs>
ส้มดิ ส้ม
เป็นไดรสชาติเป็นได
ส้มส้มหวานหวาน
ส้มๆหวานๆมันก็แซ่บแล้วนั่นตัวของหายากเด้อเนี่ย สวัสดีครับ แม่ไรสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับมื้อนี้บ่าวกึมสิพามาหากิน บักยางหรือว่าหมากยางเนาะครับเนาะ ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นชื่อผลไม้มักที่ขึ้นต้นว่าบัก บ่ซั่นก็เอิ้นว่าหมากเนาะครับเนาะบ่เอิ้นผลดอก บักยางป่าเป็นแนวใดเนาะครับเนาะเป็นหยังเพิ่นบักยาง ยางเพิ่นหลายครับ เด็ดใบนี่ก็ ยางแตกสดๆเลยเด้นี่ยางเพิ่นสิเป็นสีขาวเนาะครับเนาะ บักยางป่านี่ เพิ่นสิเป็นเครือเด้อครับเด้อบ่เป็นต้นเป็นไม้เถาวันเถาะนี่ครับนี่คือใบของเพิ่นครับ นี่ ส่วนนี้เป็นลูกดิบ เห็นบ่ หน่วยใหญ่เด้ ลูกดิบอันนี้ลูกสุกครับอันนี้ก็คือลูกสุกครับนี่ เห็นบ่ สุก รสชาติเป็นยังไง บางอย่างปลาทุกมือนี่อยากหากินยากเด้อครับเด้อมาเพิ่มสิชิมรสชาติฟังให้เบิ่งครับให้ฟังว่าซั่น <laughs> ทั้งฟังทั้งเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาบีเปลือกขึ้นออกมีแต่ยางคือว่านะครับนี่แต่ว่าเนื้อทั้งในเพิ่นนี่สิ นี่สีเหลืองอลามเป็นแต่กินครับผม หวานอมเปรี้ยว โอ้แซ่บๆ สุดยอดเลยครับ ชิมหน่อยๆเบิ่งอีกหน่อยหนึ่ง นี่ หวานอมเปรี้ยวแซ่บ เบิ่งนะครับเด้อผู้ใดบ่เคยเห็น บักยางคือว่าเนาะครับเนาะ นี่คือใบ นี่คือหน่วยเครือเพิ่นสิเป็นเครือเพิ่น ส่วนมากสิเท้าขึ้นกกไม้ใหญ่เนาะครับเนาะ ส่วนหน่อยที่ว่าเพิ่นสิเครือเห็นเครือต่ำๆที่เพิ่นเท้าลงมานะครับเนาะส่วนมากสิอยู่เทิงกกไม้สูงพุ่นล่ะ ถ้าเราอยากกินเราก็ต้อง ลงทุนแน่ต้องปีนแน่เนาะครับเนาะ อันนี้บ่าวกึ่มก็สิเก็บ ตั้งแต่นี่แล้วก็เดี๋ยวสิปีนเบิ่งเทิงครับ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิพาไปเบิ่งเงาเบิ่งเครือเพิ่นนำครับว่า เงาหรือว่าเครือของ บักยางป่านี่เป็นแนวใดไปเบิ่งกันครับ นี่ครับผมนี่คือ เงาเครือของ ต้นบักยางป่าเนาะครับเนาะ อันนี้เพิ่นสิมีอายุหลายแน่ก็เลยต้นเฒ่าต้นใหญ่ต้นมีอายุเครือเพิ่นก็เลยใหญ่เงาเพิ่นก็เลยใหญ่เนาะครับเนาะ ซึ่งนี่ละต้นเงาเก่าใหญ่ๆเครือใหญ่สิละเพิ่นสิออกหน่วยดีเนาะครับเนาะออกแทบทุกปีสำหรับต้นที่ ใหญ่ๆเนาะครับเนาะต้นมีอายุนี่ครับ บักใหญ่เลยเด้ พุ่น ไอ้เครือเพิ่นเท้ากิ่งเท้า แหนงขึ้นไปเทิงโคกไม้ใหญ่พุ่นครับสูงอยู่ แต่ว่าหน่วยก็มีหลายอยู่เทิงพุ่นเดี๋ยวบ่กึมสิปีนก่อนนะครับเด้อ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาแต่ละฝนมื้อนี้ไม่ใหญ่ เห็นหันเห็นหันอยู่เด้ทั้งพุ่น ฟังที่เหนือพุ่นกลับมาบ้านแล้วครับผมได้บักยางมาหลายเติบ เพิ่นอยู่สูง บักกึมกับปีนเอาละว่า สูงบ่ว่าเนาะครับเนาะสำคัญปีนไปแล้วมีมดแดงพร้อม <laughs> มดแดงย่องก็เลยอยากเอายากแน่เนาะครับเนาะทำไมบักกึมต้องเตรียมไม้ซาวยาวๆไป ได้มาหลายเติบแล้วครับ มองดูหน่วยบักใหญ่เด้ หน่วยเขียวๆนี่บ่เป็นหยังเด้อครับเด้อบ่แม่นบ่ทันสุกเพราะว่าเพิ่นแก่จัดแล้วเฮาเด็ดมาสิยังมื้ออื่นนี่เพิ่นก็เหลืองก็สุกแล้วครับกินได้ ได้กินโซ่ กินยั่วๆท่านผู้ชมเฮาจักหน่อยกัน สมซื่อบักยางอีหลีครับ เห็นบ่ยาง ยางยาง ข้างนอกยางแต่ว่าข้างในแซ่บสุดยอดครับผม พอตะบีออกน้ำลายแตกยาวๆเลย อื่นเบิดหอดใน แซ่บ รสชาติ มีความ หอม ความหวาน ความเปรี้ยวนะครับเนาะ เปรี้ยวหวานนั่นแหละ แซ่บอยู่ หน่วยใหญ่ดู มีแต่ยางติดถุง ไม่ครับนี่ สมซื้อบักยางอีดี มีแต่ยางล้วนๆนะครับ บีออกมา
อย่างมีแต่อย่าง
เนื้อในเหลืองเออเฮอ นี่หน่วยใหญ่ๆนะครับผม อือเลือดอือเลือด สุดยอด เปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าก็แซ่บ <laughs> ไม่มีอย่างไรหรอก ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนะครับกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่หอยแม่งได้เบิดมั้ยไง
เรื่องมันก็ให้หยัง
ฮะ
ให้หยังในบ้านอยู่ว่ะ
ในบ้านบ่
ฟัง ฟังเลย ฟัง
ไปไหนกันเบิด
ฟัง
เบิ่งหนังกันละมั้ง
เฮ็ดหยังอยู่หั่น มากินบักยางกับพ่อมึงอะ